สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด อุดรธานี กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มีภารกิจภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมที่สำคัญสำคัญก็คือเรื่องของการฝึกอบรม ซึ่งการฝึกอบรมนี้เนี่ยจะครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แรงงานใหม่นะครับ ที่จะต้องมาพัฒนาทักษะก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับ เราเรียกว่าการฝึกเตรียมเข้าทำงานนะครับแรงงานนะครับที่ทำงานอยู่แล้วนะครับ มีการพัฒนาทักษะ ให้ทันต่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราเรียกว่าฝึกยกระดับฝีมือแรงงานนะครับ แล้วก็แรงงานอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแรงงานที่ต้องการจะเปลี่ยนอาชีพนะครับ เราเรียกว่าการฝึกอาชีพเสริมนะครับ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่โควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็จะฝึกเสริมอาชีพให้นะครับ ภารกิจที่สองก็คือเรื่องของการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ มาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องของการ วัดความรู้ความสามารถและทัศนคติในการทำงานของช่างนะครับ ช่างที่ต้องการจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีฝีมือได้มาตรฐานระดับไหนเนี่ยก็จะมาทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ หลังจากทดสอบแล้วเนี่ยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะมีหนังสือรับรอง ภารกิจที่สามก็คือเรื่องของการประเมินความรู้ความสามารถนะครับ พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่สองนะครับกำหนดให้สาขาอาชีพที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ หรือสาขาอาชีพที่ต้องได้การรับรองความรู้ความสามารถนะครับ จะต้องผ่านการประเมินความรู้ความสามารถนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการประกาศ สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการประกาศเพิ่มในสาขาช่างติดตั้งเครื่องปรับอากาศกับช่างเชื่อมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยจะได้รับประโยชน์เต็มๆนะครับ จากการที่เราได้ช่างที่มีความรู้ความสามารถนะครับ อันดับสุดท้ายที่เป็นภารกิจสำคัญก็คือเรื่องของการกำกับดูแลนะครับ ให้สถานประกอบการที่มีพนักงานตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไปเนี่ยอบรมพนักงานให้มีทักษะฝีมือนะครับ ซึ่งจะทำงานแทนกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือสถานประกอบการจะได้รับโดยตรง กิจกรรมที่สำคัญสำคัญที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานดำเนินการในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็คือเรื่องของศูนย์ฝึกอบรมความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ ซึ่งจะอบรมเรื่องเทคโนโลยีนะครับ เรื่องของสมรรถนะที่เป็นชั้นสูง แล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ให้กับแรงงานนะครับที่มีความต้องการที่จะพัฒนาสมรรถนะของตัวเอง ปี สองห้าหกสาม เนี่ยนะครับ ทุกคนก็คงทราบนะครับว่าเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด อุดรธานีเนี่ยก็ได้รับมอบหมายนะครับให้ไปช่วยบรรเทานะครับความเดือดร้อนของสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็มีการฝึกอาชีพให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ ตอนนี้เราก็ฝึกไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้สมาร์ทโฟน นะครับ เพื่อทำธุรกิจออนไลน์นะครับ เรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ เรื่องของการแปรรูปอาหารนะครับต่างๆ ครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด อุดรธานีนะครับ ก็ขอเชิญนะครับท่านสถานประกอบการนะครับ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ประสงค์จะพัฒนาทักษะฝีมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาทักษะฝีมือที่ตนเองมีอยู่แล้ว หรือต้องการที่จะเปลี่ยนอาชีพก็ติดต่อมาที่โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ถึง แปด นะครับ หรือ Facebook นะครับ ยู ไอ เอส ดี หนึ่งแปด นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช อุดรธานี